เรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวของ หญิงสาวคนหนึ่ง ที่ต้องกลายร่างเป็นผีกระสือลากไส้ เที่ยวออกหากินในยามค่ำคืน จนชาวบ้าน ต่างพากันหวาดผวา และหาวิธีตามล่ามัน ถึงเวลานี้แล้วสินะ อีกไม่นาน สิ่งที่ข้าต้องการก็จะเป็นไปตามนั้นแล้ว จะเหลือก็รอแค่คนมาเจอมันเท่านั้น <laughs> แสงสว่างจากเปลวเทียน ที่ตั้งเรียงรายเป็นแนว คล้ายกับกำลังทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง ในท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัด เสียงสวดบริกรรมคาถา ค่อยๆดังระงมขึ้น ทำให้ทั้งป่า ดูน่าวังเวง ชวนขนหัวลุก ก่อนที่ชายปริศนาคนหนึ่ง จะถือหม้อดิน ที่ปิดผนึกปากหม้อเอาไว้ ด้วยผ้าสีแดง ลงยันต์อักขระโบราณเขียนเต็มไปหมดทั่วทั้งแผ่น แล้วนำไปวางไว้ข้างพุ่มไม้ ไม่ลับสายตาผู้คนมากนัก จนเวลาผ่านไป บัว หญิงสาวที่มักจะมาหาของป่าอยู่เป็นประจำ ตามประสาวิถีชีวิตของชาวบ้าน เธอถือตะกร้า พร้อมกับเสียมอันหนึ่ง ซึ่งในระหว่างที่เธอกำลังเดินอยู่นั้น และแล้ว ก็เจอเข้ากับหม้อดิน ที่วางไว้ข้างพุ่มไม้ มันถูกปิดผนึกด้วยผ้าสีแดง แต่สายตาของเธอ กลับไม่เห็นยันอักขระที่อยู่บนผ้าเลยแม้แต่น้อย
นี่มันหม้อดินของใครมาวางทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย คงน่าจะลืมทิ้งไว้ละมั้ง
ด้วยความไร้เดียงสา เธอจึงพยายามเปิดมันออก เพราะคิดว่าด้านใน อาจจะมีของมีค่าเก็บเอาไว้ แต่เมื่อเปิดผ้าออก ก็มีกลุ่มควันสีดำ ลอยขึ้นมาจากหม้อ ก่อนที่มันจะพุ่งเข้าไปสิงที่ร่างของเธอ จากนั้น หญิงสาวก็นอนล้มลง และหมดสติไป เมื่อบัว ที่ลืมตาตื่นขึ้นมา เธอมองไปรอบๆก็พบว่าตัวเองนั้น นอนอยู่ในบ้านแล้ว
พี่มั่น นี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอจ๊ะ ทำไมฉันมานอนอยู่ที่นี่
เองเป็นลมหมดสติอยู่กลางป่า ดีนะที่พี่เข้าไปเห็นเข้าพอดี บัวพยายามนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และได้เล่าเรื่องราวทั้งหมด ที่เกิดขึ้นในป่าให้พี่ชายฟัง เองน่าจะเพลียแดดเป็นลมไป อาจจะมีอาการเบลอพร่ำๆเพ้อๆคงไม่มีอะไรหรอก ว่าแต่เอง ไม่เป็นอะไรมากก็ดีแล้ว มั่นได้บอกให้น้องสาว นอนพักผ่อน ก่อนที่เขาจะลงจากบ้าน ไปเตรียมอาหารมื้อเย็น มั่นและบัว สองพี่น้องที่กำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เกิด หลังจากที่ยายของเขาเพิ่งเสียไป ทั้งคู่ก็อยู่กันแค่เพียงสองคนพี่น้อง ซึ่งมั่นเอง ก็เป็นเสาหลักที่คอยดูแลคนในบ้านมาโดยตลอด บัว พี่เตรียมกับข้าวเอาไว้ให้แล้วนะ คืนนี้พี่ว่าจะออกไปล่าสัตว์ป่าสักหน่อย เองอยู่บ้านก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ มั่น บอกกับบัวผู้เป็นน้อง ก่อนที่เขาจะสะพายย่าม เตรียมข้าวของและเดินออกไป ตกดึกคืนนั่นเอง ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงัด บัวที่นอนอยู่ ก็ได้ยินเสียงบางอย่างค่อยๆดังขึ้น ทำให้ตัวเธอเกิดอาการ ร้อนรุ่มระส่ำระสายไปทั่วทั้งตัว
โอ๊ย คอของฉัน ทำไมมันปวดแสบปวดร้อนไปหมดเลย
หญิงสาวจับไปที่บริเวณต้นคอ และกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่หัวของเธอ จะหลุดออกจากร่าง และลอยออกจากหน้าต่างหายไปในความมืด
มาปวดอะไรกันตอนนี้เนี่ยกลางค่ำกลางคืน
เมื่อยามราตรีอันเงียบสงัด ไอ้สิงห์ที่เกิดปวดท้องขึ้นมากลางดึก ก็รีบคว้าเอาไฟคบเพลิง เดินลงจากบ้านในทันที ในระหว่างที่ไอ้สิงห์กำลังเดินไปนั้น เขามองบรรยากาศรอบๆตัว ที่เต็มไปด้วยความมืด ดูวังเวงจนน่าขนลุก เขาสังเกตเห็นแสงอะไรบางอย่าง ส่องวูบวาบอยู่หลังพุ่มไม้ ด้วยความสงสัย ไอ้สินจึงเดินเข้าไปดูใกล้ๆแต่แล้ว สิ่งที่เห็น ทำเอาไอ้สินถึงกับอ้าปากค้าง ขาสั่นแทบวิ่งไม่ออก ร่างของกระสือสาว ผมดำยาว ที่กำลังกินซากสัตว์ด้วยความหิวกระหาย
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย
ไอ้สินเผลอตัวร้องอุทานออกมา ทำให้ร่างของผีลากไส้ รู้ตัวว่ามีคนแอบมองมันอยู่ มันจึงหันกลับมาอย่างทันควัน ใบหน้าของมันเต็มไปด้วยคราบเลือด ดูน่าสยดสยอง ไอ้สินตกใจเป็นอย่างมาก จึงตัดสินใจรีบวิ่งหนี แต่ทว่า ผีลากไส้ ก็ลอยตามหลังเข้ามาติดๆไอ้สินเห็นว่า สถานการณ์จวนตัว ได้ป่าคบเพลิงที่อยู่ในมือ โยนใส่ร่างของกระสือสาว เจ้ากระสือ มันกรีดร้องลั่นป่า ก่อนที่ไอ้สินจะได้โอกาส ใช้จังหวะนี้ วิ่งหนีขึ้นบนบ้าน และลงกลอนประตูหน้าต่างไว้อย่างแน่นหนา เมื่อถึงรุ่งเช้า เรื่องที่ไอ้สินเจอกับกระสือเมื่อคืน ก็ลือแพร่สะพัดกันไปทั่วทั้งหมู่บ้าน ทำให้ชาวบ้านทุกคน พูดกันแตกต่างออกไป
เมื่อคืนนี้ข้าเกือบโดนอีผีลากไส้ จับกินเขาให้แล้ว โชคดีจริงๆที่ข้ารอดมาได้
ต้องเป็นตัวเดียวกันแน่ๆ เมื่อคืนนี้ ข้าก็เห็นแสงของมัน ลอยไปลอยมาทางบ้านของเอง ไม่คิดว่าจะเป็นผีกระสือ เองเห็นหน้าตาของมันบ้างไหมล่ะไอ้สิน
เมื่อคืนมืดมากเลย ฉันเองก็เห็นไม่ชัดว่ามันเป็นใคร แต่ข้าว่า มันน่าจะยังไม่แก่มากนัก น่าจะเป็นกระสือสาวกระมัง
งั้นเอาอย่างนี้ดีไหม ช่วงนี้ข้าได้ยินมาว่า มีหมอผีจากเขมร เดินทางมาพักอยู่ท้ายหมู่บ้านเรา พวกเราลองไปขอความช่วยเหลือกันดูไหม เพื่อมีวิธีจัดการกับมันได้ พวกชาวบ้าน ต่างก็เห็นดีเห็นชอบด้วย และรวมตัวกัน เดินมุ่งหน้าไปยังที่ท้ายหมู่บ้านในทันที
พ่อหมอพ่อหมอ ชาวบ้านทุกคน จะมาขอให้พ่อหมอช่วยปราบผีกระสือให้ด้วยจ้ะ
หมอเทือง หมอผีเขมรจอมขมังเวท ที่แก่กล้า ในวิชาอาคมไสยศาสตร์ แกเดินทาง ข้ามเขามาพักอาศัยอยู่ฝั่งไทย ได้สักระยะหนึ่งแล้ว ก่อนที่จะมาตั้งหลักอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านแห่งนี้ โดยชาวบ้าน ต่างก็ได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หมอเทืองฟัง ขณะที่ไอ้มั่น เดินออกมาจากป่าพอดี ก็เห็นว่า มีกลุ่มชาวบ้านที่ยืนล้อมพูดคุยกันอยู่ จึงเข้าไปร่วมวงฟังด้วย
อีผีตัวนี้ มันร้ายกาจมากนะ พ่อหมอพอจะมีวิธีปราบกับมันไหมขอรับ
เห็นทีจะปล่อยเอาไว้ไม่ได้ซะแล้ว เดี๋ยวคืนนี้ ข้าจะจัดการกับมันเอง พวกเองไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอก หมอเทืองได้บอกกับชาวบ้านทุกคนว่า คืนนี้จะทำพิธีหลอกล่อกระสือออกมา และให้ชาวบ้าน เตรียมพื้นที่เอาไว้เพื่อทำพิธี เมื่อได้ยินอย่างนั้น ชาวบ้านต่างแยกย้ายกันกลับไปเตรียมตัวเพื่อล่ากระสือในคืนนี้ ด้านไอ้มั่น ที่เดินมาถึงบ้าน ก็เห็นบัว น้องสาวของตน กำลังจัดเตรียมอาหารมื้อกลางวัน รอต้อนรับเขาไว้เป็นอย่างดี
อ้าวพี่มั่น มาแล้วเหรอพี่ บัวทำกับข้าวเสร็จพอดีเลย
บัว วันนี้ พี่ล่าไก่ป่ามาได้2 ตัว เอ็งช่วยจัดการให้พี่ทีนะ
ได้จ้ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้ พี่มาเหนื่อยๆไปอาบน้ำอาบท่าก่อนก็ได้ ค่อยมากินข้าวพร้อมกัน
มั่นยื่นไก่ป่าให้น้องสาว ก่อนที่เขาจะเดินไปทำธุระส่วนตัว ขณะที่บัว กำลังถือไก่ป่าอยู่นั้นเอง อยู่ๆเขาก็รู้สึกหิว และอยากกินมันขึ้นมาอย่างน่าประหลาด เธอลงมือจัดการ ควักกินเครื่องในดิบๆด้วยความหิวกระหาย ปากและมือของเธอ เต็มไปด้วยคราบเลือด
ไม่นะ เลือดนี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันทำอะไรลงไป
บัวเธอตกใจเป็นอย่างมาก เมื่ออยู่ดีๆ เธอก็เห็นตัวเอง ที่กำลังกินไก่ดิบอยู่ ดูเหมือนว่า เธอจะไม่รู้ตัว และไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ โดยบัวเอง เธอรีบไปล้างไม้ล้างมือในทันที เพราะกลัวว่าพี่ชายจะเข้ามาเห็น โอ้ กับข้าวฝีมือน้องพี่ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย มั่น ที่เอ่ยชมน้องสาวไปตามปกติ ทั้งคู่กินข้าวร่วมกันอย่างมีความสุข แต่ด้านของบัวเอง กลับมีท่าทางไม่ค่อยอยากอาหารสักเท่าไหร่ ทำไมวันนี้เองกินน้อยจังวะ ปกติเห็นกินเยอะกว่านี้นี่
เออ วันนี้ฉันไม่ค่อยหิวนะพี่มั่น
ว่าแต่วันนี้ พี่ได้ยินชาวบ้าน ลือกันว่ามีกระสืออยู่ในหมู่บ้านของพวกเรา
กระสือเหรอจ๊ะ แต่หมู่บ้านของพวกเรา ก็ไม่เคยได้ยินว่ามีกระสือเลยนี่พี่
ใช่ เห็นว่าหมอผีเทือง จะปราบกับมันในคืนนี้ พี่ว่าจะออกไปดูสักหน่อย บัวหยิบน้ำในขันขึ้นมาดื่ม ก่อนที่จะหันหลังเดินออกไป เมื่อมั่นกินข้าวเสร็จ ก็ได้ดื่มน้ำในขันจนหมด โดยที่ไม่รู้เลยว่า น้ำที่เขาดื่มกินนั้น จะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาล เมื่อแสงตะวันลับขอบฟ้า หมอเทือง และกลุ่มชาวบ้าน ก็ได้ร่วมมือกัน ทำพิธีล่อกระสือออกมา ชาวบ้านที่มาร่วมพิธี มีแต่ชายฉกรรจ์ อาวุธครบมือ ทั้งจะมีด ทั้งจะปืน บริเวณโดยรอบ ถูกล้อมไปด้วยสายสิญจน์ลงอาคม มากันแล้วเหรอพวกเอง ข้าจะเริ่มพิธีแล้ว ขยับเข้ามาขยับเข้ามา จากนั้น หมอเทืองก็พนมมือสวดท่องบริกรรมคาถาขึ้น ทำเอาชาวบ้านที่ยืนอยู่บริเวณนั้น ขนลุกกันไปตามๆกัน ด้านไอ้มั่น ที่กำลังจะออกไปสมทบกับชาวบ้าน เห็นว่าน้องสาวของตน นอนอยู่แต่ในห้องทั้งวัน เขาจึงเดินไปเคาะประตูด้วยความเป็นห่วง แต่แล้ว เสียงกรีดร้องของหญิงสาวก็ดังออกมาจากด้านใน ทำให้ไอ้มั่น พังประตูเข้าไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
พี่มั่น ช่วยด้วย ฉันปวดแสบปวดร้อนที่คอเหลือเกิน
ทนไว้นะบัว เดี๋ยวพี่จะไปตามคนมาช่วย ว่าแต่เองไปทำอะไรมา ทำไมเป็นแบบนี้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ ว่าทำไมต้องมาเป็นแบบนี้
เดี๋ยวพี่จะหาทางช่วยแกเอง ทนไว้นะบัว สองพี่น้อง พวกเขาเองไม่รู้เลยว่า เพราะอะไร พวกเขาต้องมาเจอกับเรื่องราวแบบนี้ เสียงสวดบริกรรมคาถา ดังขึ้นในหัวของบัวอีกครั้ง บัวที่ตอนนี้นอนดิ้นกรีดร้องอย่างทรมาน ก่อนที่หัวของเขาจะหลุดออกจากร่าง และกลายเป็นกระสือล่องลอยออกไป บัวทำไมเองถึงกลายเป็นกระสือไปได้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โดยร่างกระสือกรีดร้องด้วยความทรมาน ก่อนที่จะลอยหายออกไปทางหน้าต่าง ทางด้านหมอเทืองที่สวดบริกรรมคาถาเสร็จ ก็เหลือบไปเห็นแสงสีแดงลอยวูบวาบใกล้เข้ามายังลานพิธี
นั่นไงอีผีลากไส้ มันโผล่หัวออกมาแล้ว ให้พวกข้ายิงมันเลยไหมพ่อหมอ
พวกเองหยุดก่อน กระสุนธรรมดาพวกนี้เอามันไม่ลงหรอก เดี๋ยวข้าจะจัดการกับมันเอง กระสือสาวลอยเข้ามาใกล้ๆทำเอาชาวบ้านที่เห็นต่างตกอกตกใจเป็นอย่างมาก ดวงตาของมันสีแดงฉาน แยกเขี้ยวคมขู่ดูน่าสยดสยอง หมอเทืองหยิบสายสิญจน์ออกมา ก่อนจะสวดบริกรรมคาถาอีกครั้ง โดยสายสิญจน์ค่อยๆลอยไปรัดที่คอของเจ้ากระสือ มันกรีดร้องดิ้นทุรนทุราย เสียงปืนปริศนาที่ดังขึ้น ก่อนที่ไอ้มั่นจะหันปลายกระบอกปืน ขู่ไปยังหมอเทือง และชาวบ้านทุกคน พวกมึงหยุดเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่หยุดกูยิงใส่แตกแน่
มึงเป็นบ้าอะไรของมึงไอ้มั่น พวกกูกำลังจะจับอีผีลากไส้ มึงออกไปอย่าออกมาขวาง
ไอ้มั่นยกปืนขู่ชาวบ้านทุกคน พร้อมกับเดินเข้าไปทำลายลานพิธีทำให้สายสิญจน์ที่รัดคอกระสือหลุดหายไป บัว เอ็งหนีไป เดี๋ยวทางนี้พี่จัดการเอง เร็ว รีบหนีไป กระสือสาว เมื่อเธอเริ่มได้สติขึ้นมา เห็นพี่ชาย กำลังเสียสละขวางชาวบ้านไว้ เธอก็ค่อยๆลอยหนี ออกจากลานพิธีในทันที
พวกเรา อีผีลากไส้ตัวนี้ มันคืออีบัวน้องของไอ้มั่น รีบจัดการมันเร็ว ก่อนที่มันจะหนีไปได้
ชาวบ้านทุกคน ถืออาวุธเข้าล้อมไอ้มั่นเอาไว้ โดยไอ้มั่นเอง แม้จะมีปืนอยู่ในมือ แต่เขาเอง ก็ไม่ได้ยิงเข้าไปยังชาวบ้านเลยแม้แต่สักนัด ในใจคิดแต่ว่า ตัวเขาเอง จะยื้อไม่ให้มีใครตามน้องสาวของเขาไปได้ทัน พวกชาวบ้าน ต่างเข้าไปต่อสู้กันกับไอ้มั่นอย่างดุเดือด จนกระทั่งไอ้มั่นสู้ไม่ไหว พลาดท่าให้ชาวบ้าน จึงถูกกลุ่มชาวบ้าน ลุมทำร้ายจนสลบไป กระสือสาว ที่ลอยไปยังไม่ไกลมากนัก ทำให้พวกชาวบ้าน ต่างพากันกระหน่ำยิงปืนใส่เธออย่างไม่ลดละ ร่างกระสือ ที่ลอยหลบหลีกกระสุนได้อย่างคล่องแคล่ว
แกไม่มีทาง รอดฝีมือของข้าไปได้หรอก หนังกระสือ
หมอเทือง ทำการสวดบริกรรมคาถาขึ้นอีกครั้ง ก่อนที่สายสิญจน์จะรัดเข้าไปยังร่างของกระสือเอาไว้ เจ้ากระสือ มันส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนที่จะพุ่งเข้าหาหมอผีด้วยความโกรธเกรี้ยว ในจังหวะที่กระสือ ลอยเข้าใกล้หมอเทือง แกได้ใช้มีดลงอาคม แทงไปยังร่างอย่างเต็มแรง เจ้ากระสือ มันกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด และค่อยๆลอยร่วงตกลงสู่พื้น
พี่มั่น ฉันขอโทษ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ฉันดีใจมาก ที่ได้เกิดเป็นน้องสาวของพี่
หมอเทือง รีบเดินตรงเข้าไปยังร่างของกระสือ แกใช้มือ ควักเอาหัวใจของกระสือ ที่กำลังเรืองแสงวูบวาบออกมา ก่อนที่จะหยิบลงไปในหม้อดิน และปิดผนึกด้วยผ้ายันเอาไว้ เปลวไฟที่ลุกโชกโชน มัน ลืมตาขึ้นมาเห็นว่า ชาวบ้าน ที่กำลังทำการเผาร่างของบัวผู้เป็นน้องสาว ไม่นะ บัว น้องของพี่ ไม่ เขาได้แต่ร้องห่มร้องไห้ เสียใจเป็นอย่างมาก เมื่อเขารู้ดีว่า น้องของเขาได้จากเข้าไปตลอดกาล โดยที่ตัวเขาเอง ไม่สามารถช่วยอะไรได้แล้ว พอถึงรุ่งเช้า กลุ่มชาวบ้าน ก็ได้ขับไล่มั่น ให้ออกจากหมู่บ้านในทันที เพราะพ่อหมอเทือง ได้บอกกับชาวบ้านว่า ครอบครัวของไอ้มั่น เป็นต้นเหตุให้เกิดอาเพศร้ายแรงขึ้นในหมู่บ้าน แกจงออกไปจากหมู่บ้านนี้ซะ ข้าจะให้โอกาสเองได้มีชีวิตต่อ และอย่าได้กลับมาที่หมู่บ้านนี้อีก ไอ้มั่นเอง ได้แต่โกรธแค้นอยู่ในใจ ที่ทำอะไรไม่ได้ เขาจึงต้องหนีเข้าไปในป่าอย่างไม่มีทางเลี่ยงได้ ในกลางดึกคืนนั้น ไอ้มั่นที่หลบซ่อนตัวอยู่ในป่า แต่แล้ว ก็มีบางอย่างแปลกๆ เกิดขึ้นกับร่างกายของเขา ทำไมตัวข้ามันร้อนแบบนี้ ทรมาน มันทรมานเหลือเกิน มั่นรู้สึกกระวนกระวาย ร้อนรุ่มไปทั่วทั้งตัว และแล้ว ร่างของเขาก็ค่อยๆกลายร่าง เป็นผีกระหังที่น่ากลัว และบินโฉบขึ้นทะยานสู่ท้องฟ้า แท้จริงแล้วนั้น มั่นได้รับเชื้อการเป็นวิญญาณร้าย จากขันน้ำที่กินต่อจากน้องสาวของตัวเอง ทางด้านหมอเทือง ที่เดินถือหม้อดินเข้าไปในป่า แกพนมมือขึ้น สวดบริกรรมคาถา ก่อนที่หัวใจของเจ้ากระสือจะลอยขึ้นมาจากหม้อ <laughs> แผนที่ข้าวางไว้สำเร็จลุล่วงไปโดยดี แม้จะมีไอ้มั่นมาขวางอยู่บ้างก็เถอะ ข้านี่มันสุดยอดจริงๆเลย <laughs> หมอเถือง แกเอื้อมมือคว้าหัวใจกระสือ และกัดกินอย่างหิวโหย แต่สิ่งที่แกไม่รู้ก็คือ กระหังไอ้มั่น ที่ยืนซุ่มแอบดูอยู่หลังต้นไม้ ก็รับรู้ และปะติดปะต่อได้ถึงเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ว่าแท้จริงแล้วนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเขา มันคือแผนการของหมอเถืองที่ได้วางเอาไว้ ความเฮี้ยนจะมาเยือนคุณ คืนสยองขวัญ